ครับ <coughs> ก็เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ เปลี่ยนวันเปลี่ยนปี ก็หวังว่านักกีฬาของเราทุกคนจะเปลี่ยนจากความไม่แข็งแรงเป็นความแข็งแรง เปลี่ยนจากความไม่พร้อมเป็นความพร้อม เปลี่ยนจากความไม่มีวินัยมากเป็นมีวินัยมากที่สุด แล้วก็ขอให้นักกีฬาของเราประสบความสำเร็จ นักกีฬาที่จะประสบความสำเร็จได้ก็ต้องมีร่างกายที่แข็งแรง จิตใจที่เข้มแข็ง มีวินัยที่ดี ก็จะได้สามารถสร้างประโยชน์ให้กับทั้งตัวเอง ครอบครัวตลอดจนประเทศชาติบ้านเมือง แล้วก็สมาคมของเราก็จะได้คอยรับสิ่งที่ท่านได้กระทำไปอย่างเต็มที่เพื่อประโยชน์ของทุกคน ขอให้นักกีฬาประสบความสำเร็จทุกท่านครับ ขอบคุณครับ